ชาติอรังสิตสตอรี่นะครับ วันนี้จะมา reaction นะครับอ่ะ เขาเรียกว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะที่ทำการเปิดวงที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เมื่อ 3 วันที่แล้วนะครับ ก็ประมาณ 27เนาะวัน 27 นะครับ 27 กันยายน 2567 นะครับนะเปิดตัวแบบอลังการยิ่งใหญ่มากเลยนะครับอ่ะน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ น้องอิ๋งเปิดตัวในเพลงใหม่ แล้วก็เขาเรียกว่าในเพลงของเขาเรียกว่าของพี่ต่ายอรทัยนะ เพลง หัวใจอีสานนะครับ เพลงนี้พี่ชาติชอบมากเลยครับดูของเพลงคุณต่ายอรทัยเนาะขึ้นแบบโซโล่ intro ดนตรีแบบยิ่งใหญ่นะ มีแบบกลองทั้งอะไรผสมผสานระหว่างดนตรีสากลและดนตรีพื้นบ้านเนาะเสียงแคนเสียงโหวดอะไรอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง คือวันนี้ก็เลยจะมาทำ reaction นะครับอ่ะคือน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะ ออกมาในธีมแบบชุดสวยมากเลยวันนี้เนาะชุดสวยมากยิ่งใหญ่อลังการมากนะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนะวันนี้ก็เลยแบบจะมา reaction นะเพลงก็แรกๆก็จะเป็นเพลงของนั่นแหละของเพลงของผู้หญิงหัวใจอีสานนะของ คุณต่ายอรทัยนะครับเนาะก็ โอ้แล้วก็แดนเซอร์คือแต่งองค์ทรงเครื่องนะคือแบบยิ่งใหญ่อลังการแสงสีเสียงนะครับเนาะคนโอ้เยอะมากนะครับนะพี่ชัดก็เข้าไปดูในช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับยังไงก็ขออนุญาตสาวน้อยเพชรบ้านแพงมา reaction นะครับในวันเปิดวงเมื่อ 3 วันที่แล้วเนาะอาจจะเป็นคลิปย้อนหลังนิดนึงแต่นี้ก็มา reaction นะครับ reaction เสียงนะครับนะเสียงก็ยังเป็นเสียงที่เอกลักษณ์นะอีลาน้อยอีลาน้อยฉายาเขาเนาะฉายาของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะก็ยังเป็นเสียงที่มนต์สะกดเนาะเหมือนคลิปที่ผ่านๆมานั่นแหละเนาะเป็นเสียงหลายๆท่านก็คงชัดเจนแล้วแหละว่า ชาติที่แล้วหรือก่อนหน้านี้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นใครตั้งแต่ หลวงปู่มหาศิลานะ ท่านได้กล่าวนะเกี่ยวกับตอนน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะขณะที่น้องอุ๋งอิ๋งขอย้อนกลับไปนิดนึงเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งร้องถวายเสียงนะเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนอ่ะของฮันนี่แม่คุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะที่กาฬสินธุ์นะที่ธรรมอุทยานนะก็ชัดเจนแล้วแหละว่าคือน้องอุ๋งอิ๋งก็คือก่อนหน้านี้หรือชาติที่แล้วเป็นอะไรยังไงนะฮะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะอันนี้ก็ชัดเจนว่าทำไม น้องอุ๋งอิ๋งถึงได้รับการยอมรับและ จาก FC หรือแฟนคลับเยอะมากมายนะครับเนาะเพราะว่าน้อง อดีตชาติหรือปัจจุบันนะครับอ่ะเป็นยังไงแต่ถ้าย้อนกลับไปคลิปตั้งแต่มาสมัคร หลังเวทีนะกับพ่อโจนะบอสโจอ่ะบอสโจโยมนินนะเนาะจะรู้เลยว่า ตอน 9 ขวบ 10 ขวบนะ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยประกวดร้องเพลงมาเยอะนะ ได้แชมป์ตั้งหลายรายการนะ แชมป์เด็กน้อยอ่ะ เด็กน้อยร้องเพลงอ่ะเนาะ หลายๆ คลิปนะ หลายคลิปถ้าย้อนดูนะ ถ้าใครไปย้อนดูประวัตินะ ก่อนจะมาถึงจุดนี้น้องก็พัฒนาตัวเองนะ เป็นเด็กน้อยแบ๊วๆ ร้องเพลงตามตลาดนัดนะ ประวัติของน้องนะ ร้องเพลงตามตลาดนัดนะ ทุกๆ เลิกเรียนมาอย่างเงี้ย ก็ไปร้องเพลงนะ ได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ ก่อนจะมาถึงจุดปัจจุบัน และค้นพบว่าน้องมีอะไรในชาติที่แล้ว เกี่ยวข้องอะไรกับคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะ ก็เลยวันนี้มาทำคลิป reaction นะ วันนี้ก็จะมีภาพตัวอย่างเล็กๆ นะครับนะ ให้กับเพื่อนๆ ดูว่าการไปเปิดวงนะ ที่จังหวัดอุดรเนี่ย ว่าชุดหรือ background เนาะ ของวงของเวทีจะเป็นยังไงนะ ยังไงก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ CT Thailand แล้วก็ชาติรังสิตสตอรี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงกำลังใจและจะได้พบกับคลิปใหม่ๆ ของทาง CT Thailand กดกระดิ่งกิ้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 งเนาะเพื่อนๆ อย่างน้อยก็เราก็ช่วยกันสนับสนุนพัฒนาวงหมอลำนะครับ เพราะล่าสุดอัปเดตนิดนึงนะครับ เขาเรียกว่าธุรกิจหมอลำนะ ณ ปัจจุบันนะ มีรายการรายการหนึ่งนะครับ มาประเมินว่าธุรกิจหมอลำ ณ ปัจจุบันนี้อยู่ที่ระดับ 10,000 ล้านเลยนะครับนะ ค่าเฉลี่ยต่อคนที่เปย์นะ เปย์อะต่อรอบต่อวันนะ ต่อคนนะ 50,000 บาทเลยนะ ถือเป็นธุรกิจที่แบบโอ้โหน่าลงทุนมาก กลับมาอีกครั้งในวงหมอลำ หมอลำเพลิน หมอลำซิ่งอะไรนี่ วงใหญ่ๆ นะ หรือวงคือธุรกิจเนี่ยคือมีมูลค่าระดับส่วนแบ่งในตลาดนะถึง 10,000 ล้านเลย ไม่ใช่ธรรมดาครับนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับ CT Thailand เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องทาง YouTube และก็ Facebook ขอบพระคุณล่วงหน้าให้กับ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ CT Thailand ด้วยแล้วกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ